สวัสดีครับ แฟนคลับช่อง FC in Love Official ทุกทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่อง FC in Love ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีกับบรรยากาศเช้าวันทำบุญนะครับ อากาศสดใสครับผมเช้านี้ ที่บ้านพักหมอลำใจเกินร้อยนะครับ พิธีทำบุญร้อยวันยายสวยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้เป็นวันทางกงนะครับหยุดเดินทางทำการแสดงว่าไปกรุงเทพนะครับ ก็เลยได้มีโอกาสได้ทำได้มาทำบุญในวันนี้ สวัสดีครับ มาแล้วครับ บรรยากาศเช้านี้นะครับผม ก็อยู่ในช่วงเจนบท ในช่วงเตรียมพิธีการอีกสักแป๊บนึงก็จะมีพิธีทำบุญ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม วันนี้ก็เป็นพิธีเรียบๆง่ายๆครับผมไม่ได้ไม่ได้มีพิธีใหญ่โตนะครับผมก็เป็น พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในหมู่บ้านโนนสะแบงแล้วก็ ญาติผู้ใหญ่ ที่ พี่บอยนับถือนะครับก็ได้เชิญมาทำบุญ พอดีน้องเพิ่งตื่นนะครับน้องพอน้องเพชรอันนี้น้องเพชรเพิ่งตื่น เอามาเปิดทางนี้ ครับ เออเอามาเปิดตรงนี้มาเสียบตรงนี้แม่เช้ามา ไม่เสียบตรงนั้นมาเป่าหน่อยมันร้อน อันนี้น้องเพชรนะครับกับพ่อบอย น้องแอนมาแล้วนะครับ เพชรเจ็บ จุดจุด
ไปอาบน้ำก่อน ไปอาบน้ำก่อนแป๊บนึงครับผม
แอนมาแล้วนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธบูชามหาเตชวันโตธัมมบูชามหาปัญโยสังฆบูชามหาโภคาทิวะโหติมังมาราบุพังสิงครังอภิธานังปฏิปังพุทธัสเสปูเทมะธัมมัสเสปูเทมะสังฆัสเสปูเทมะยาวานิพานาปัจจโยโหตุบูชาพระไตรพร้อมกันนะครับ อิมินาสกาเรนะตังพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเรนะตังธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเรนะตังสังฆังอภิปูชยามะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ
นี่ก็เป็นบรรยากาศ ในการทำบุญนะครับ
โตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะอิสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะอิสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะอิสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโสทะเย นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะ สรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ
อุปาทาวา
ภิกขเวตถาคตานัง โนปาทาวาตถาคตานังปิตาวา
ธาตุธรรมา
ติตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาอนิยตาปัญญายปัสสติ
โตอภิสัม
พุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิกติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวรติวิปัจจติอุตตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาตุธรรมาทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพ
สังขารา
อนิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิตติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวรติวิปัจจติอุตตานิกโรติสัพเพสังขาราอนิจจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพธรรมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเป ปัฏฐเปติวิวรติวิปัชติอุกานิกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติธัมมโวจะภะคะวาอัตมนาเตภิกขุภะคะวะโตภาสิตังอภินันทุนติ สังขารา อนิจจาติยถาปัญญายปัสสติอัตเนปินติทุเขเอสมาโตวิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายปัสสติอัตเนปินติทุเขเอสมาโตวิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตาติยถาปัญญายปัสสติอัตเนปินติทุเขเอสมาโตวิสุทธิ